เรียนพลตรีสาธิตเกิดโภค ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า โรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธิน ขอนำเสนอสรุปผลการปฏิบัติงานในรอบปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อกรุณาทราบ ดังนี้ ด้านส่งเสริมสุขภาพและเวชกรรมป้องกัน การปฏิบัติภารกิจต่างๆ ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธิน ได้ดำเนินการคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า ทั้งเชิงรุกและเชิงรับ ให้แก่กำลังพล ครอบครัว และประชาชนทั่วไปกลุ่มเสี่ยงสูง ด้วยวิธีการ เอ ที เค จำนวน สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย และ อาร์ ที พี ซี อาร์ จำนวน หนึ่งพันแปดสิบเก้า ราย เมื่อพบผลบวกจะนำผู้ป่วยเข้ารับการรักษาใน cohort ward ศูนย์ดูแลโควิดชุมชน หรือ Home Isolation ตามประเภทของผู้ป่วย เปิดบริการ เอ อาร์ ไอ คลินิก เพื่อแยกตรวจผู้ป่วยที่มีอาการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ ยอดผู้ป่วย หนึ่งพันสามสิบห้า ราย การรักษาพยาบาลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ใน cohort ward ณ ตึกผู้ป่วยใน ยอดสะสม สามสิบห้า ราย รายละเอียดตามภาพฉาย จัดตั้งศูนย์ดูแลโควิดชุมชน Community Isolation หรือ ซี ไอ ณ หมวดพลเสนารักษ์ โรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธิน รองรับผู้ป่วยชาย จำนวน หกสิบ เตียง ยอดสะสม เก้าสิบสาม ราย รายละเอียดดังภาพฉาย การดูแลแบบ Home Isolation ยอดสะสม เจ็ดสิบหก ราย การบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ดำเนินการฉีดวัคซีน ซิโนแวค และแอสตราเซเนกา เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคโควิด สิบเก้า ให้แก่กำลังพล ครอบครัว และประชาชนทั่วไป รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพัน โดส การดูแลพลทหารกองประจำการ ดำเนินการตรวจสุขภาพ ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า และวัคซีนพื้นฐาน คัดกรองและส่งเสริมสุขภาพจิต ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคลมร้อน นิเทศและซ้อมเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บจากความร้อน ให้แก่พลทหารกองประจำการทั้งสองผลัด รายละเอียดดังภาพฉาย การดูแลผู้ต้องขังในเรือนจำ ออกตรวจสุขภาพผู้ต้องขังเรือนจำ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุข และตรวจสุขาภิบาล จำนวน ยี่สิบสี่ ครั้ง มีผู้รับบริการรวม สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ราย ด้านบริการทางการแพทย์แก่กำลังพลและประชาชน ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เพื่อให้บริการทางการแพทย์แก่กำลังพลที่ปฏิบัติราชการสนาม พื้นที่ชกสอง ดำเนินการตรวจสุขภาพทั่วไป บริการทางทันตกรรม และกายภาพบำบัด ตรวจเชิงรุกหาเชื้อโควิด สิบเก้า เจาะเลือดตรวจหาเชื้อมาลาเรีย การพ่นหมอกควันเพื่อป้องกันโรค และการให้คำแนะนำเขตสุขาภิบาล จำนวน สิบสอง ครั้ง ร่วมกับมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ออกพื้นที่พบปะประชาชนเพื่อให้ความรู้โรคโควิด สิบเก้า รวม แปด ครั้ง เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสากับหน่วยงานของรัฐและเอกชนในจังหวัดสุรินทร์จำนวน สิบ ครั้ง ออกรับบริจาคโลหิตร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์จำนวน สิบห้า ครั้ง จำนวนโลหิต สี่แสนแปดหมื่น ซีซี การพัฒนาบุคลากรและองค์กรในรูปแบบ สาม พี Supreme Service ด้านอาคารสถานที่ Place ปรับปรุงอาคารสถานที่สำหรับผู้รับบริการให้สะดวก สะอาด สวยงาม ปรับปรุงสถานที่ทำงานให้น่าอยู่ น่าอาศัย ด้านกระบวนการ Process พัฒนาการให้บริการผู้ป่วยนอก แผนกตรวจสุขภาพ แผนกแพทย์แผนไทยและกายภาพ ด้านบุคลากร People จัดกิจกรรม Unit School และ เค เอ็ม เดือนละ สอง ครั้ง เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะของบุคลากร เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ จำนวน สามสิบเอ็ด เรื่อง ส่งผลงานเข้าประกวดกิจกรรมติดดาวความรู้คุณภาพ กองทัพภาคที่ สอง จำนวน หนึ่ง เรื่อง ได้แก่ เค ดับเบิลยู ที Smart Hospital ได้คะแนนระดับดี การสร้างเสริมคุณภาพชีวิตกำลังพล จัดกิจกรรม Happy Birthday กำลังพลทุกเดือน และแจกถุงยังชีพ ปรับปรุงห้องฟิตเนส ปรับปรุงบ้านพัก จัดทำเศรษฐกิจพอเพียง สรุปสถิติยอดผู้รับบริการผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น รายละเอียดดังภาพฉาย การประเมินคุณภาพและความภาคภูมิใจ ผ่านการประเมินการต่ออายุรับรองกระบวนการคุณภาพสถานพยาบาลตามมาตรฐาน เอช เอ ห้วงการรับรองถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลสำนักงานการเงินดีเด่น และนายทหารการเงินดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกรมการเงินทหารบก จากผลการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพตามแผนยุทธศาสตร์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อบรรลุวิสัยทัศน์ เป็นโรงพยาบาลกองทัพบกที่ได้รับความเชื่อมั่นของทหารและประชาชน พบว่าตัวชี้วัดการบรรลุวิสัยทัศน์ผ่านตามเกณฑ์ โรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธิน ขอจบบรรยายสรุปผลการดำเนินงานปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณค่ะ